รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ไกล มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาล้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี้สักกี่วันถึง มา ดินนางวางระทมคืนคม ตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรา รักเขา หนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนมามาบอกเขาเถิดดินขา ข้า คอยอภัย เถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่นดินนั้นอุ่นไม่น้อย อุ่นอกเขา อุ่นอกเขา เราก็พลอยอุ่นจากรักที่ฝังรอยอุ่นในน้อยประทับใจ ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอ ลาจาก ช่วยฝากซากรักเศร้า ของเราได้ ไหม ถ้า เขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ ไม่ดินถมร่างฉันไว้ ให้ จม
โอ้โห สุดยอดสุดยอดเซอร์ไพรส์จริงๆเลย
ก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ
ชิงช้าสวรรค์ครับเราจะมาหมุนติ้วติ้วติ้วเวลาดี 4:30 ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้แหละครับ
คิดว่าเขาเป็นนักร้องเลยเขาก็เป็นพิธีกรด้วย
ก็ผมจะไม่ให้พูดไงวันนี้ผมอยากให้คุณเป็นนักร้องเพลงที่ร้องไปนั้นเป็นเพลงอมตะจริงๆของศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับชื่อเพลงว่าฝากดินซึ่งแต่งโดยครู ประดิษฐ์อุตมังนะครับต้นฉบับนี่แม่ผ่องร้องไว้ดีเหลือเกินแล้วทำไมคุณส้ม
ประดิษฐ์ ค่ะ ทำไมต้นฉบับร้องไว้ดีเหลือเกินปลายฉบับร้องไม่ได้เรื่องใช่ไหม
คุณร้องก็อีกอารมณ์นะคุณส้ม
ก็จะเป็นอารมณ์ของส้มเองนะคะ
นึกอย่างไรถึงมาร้องเพลงนี้ครับ
ไม่ได้นึกค่ะส้มเองก็มีโอกาสนะคะที่ได้มาร้องเพลงวันนี้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดปีที่2ค่ะ
อ๋อที่ว่าตอนแผ่นดินทองเนี่ยนะ
นี่แหละค่ะดารารับเชิญแขกรับเชิญนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องที่คุณภาพนะคะคุณฝนธนสุนทรค่ะคุณเอกราชสุวรรณภูมินะคะแล้วคุณบุรินทร์กรุ๊ปเรเดอร์นะคะพูดง่ายๆเลยนะคุณลูกน้ำนะคะแล้วคุณตุ้มจานุกร้องนะคะแล้วก็รวมด้วยตัวส้มมา
ครับ ครับแล้วก็ยังมีน้านงน้าโย่งน้าพวงโอ้โห
ถูกต้องเลยนี่เป็นตลกหน้าม่าน
ทั้งฉ่อยทั้งอีแซวสนุกสนานเหลือเกิน
แล้วก็ทีมของคุณพระช่วยก็มีพี่เท่งพี่ธงพี่ทอดครบเลย
ทอดทองดีด้วย
Yes sir
โอ้โห คุณผู้ชมครับที่เรามาแนะนำตรงนี้เราว่ามีของดีๆอยากจะมาอวดท่านคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด2นะครับปีที่2ตอนแผ่นดินทองนั้นเขาจะมีเริ่มขึ้นในวันที่12ถึงวันที่15สิงหาคมณโรงละครอักษรานะครับอยู่ที่ King Power ซอยรางน้ำครับ2รอบครับบ่าย2โมงและก็1ทุ่มไปกันเร็วๆไปกันแต่เนิ่นๆนะครับมีบุฟเฟ่นานาชาติด้วยนะครับ
ใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตนะคะโทรไปเลยค่ะสอบถามรายละเอียดได้ที่ 02-262-3456 ด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะมีทั้งหมด7รอบเต็มแล้ว5รอบค่ะเดี๋ยวบอกจริงว่าที่มาร้องตรงนี้ใจจริงเนี่ยอยากจะร้องให้ฟังทุกวันแต่ที่สำคัญในวันนี้ที่มาร้องวันนี้อยากได้ชุดเครื่องนอนโตโต้
งานนี้ ฮะ จัดให้เลยครับปกติช่วงนี้นะครับเราจะมอบอยู่เลยนะครับชุดเครื่องนอนโตโต้ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้มอบผลิตภัณฑ์ของโตโต้มูลค่า 5,000 บาทให้คุณส้มเช้งไปเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะ
อ้าว นี่
โอ้ยทำมา5 ปีเพิ่งจะได้วันนี้แหละ
ครับผม นวมนี่นอนสองคนนะ
ใจ ไม่น้องคนเดียว
ก็นอนสองคนแล้วคุมโปงแล้วตด
จะตดทำไมเนี่ย แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะแดนเซอร์สวยๆของเรานะคะแดนเซอร์ครูเทียมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆ100%ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง